แผ่นใหญ่ๆแบบนี้ นี่คือเตาย่าง ไม่ได้ชักดาบนะฮะนี่คือหมูปิ้ง ไม้ละ12 บาทดูความใหญ่ดิ โอ้โหแบบให้เป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลย จะบอกว่าร้านเนี้ย โคตรเลิศเลย วงเวียนใหญ่มีของดีด้วยและเป็นย่างแบบสไตล์โบราณแบบเตาถ่านหวานๆหอมๆเค็มๆกับข้าวเหนียวโคตรอร่อย โอ้ อร่อยมาก เฮ้ย แบบนี้หากินยากนะธรรมดาเป็นหมูบดๆสับๆแบบเป็นพิมพ์ๆเป็นแผ่นๆ แต่นี่เป็นเนื้อสไลด์บางๆแล้วมาย่างแล้วนุ่มมากหอมมาก เจ๋ว สะใจจริง จงดีหมูปิ้งย้ำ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  โคแลเทม เปิด 4 โมงเย็นนะฮะขายไปเรื่องของหมดประมาณทุ่มหนึ่งแล้วก็น่าจะหมดแล้วและหยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์2 วัน ร้านนี้สุดยอดมากเฉียบและโคตรชอบเลยเจ๋ว